สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผม
สวัสดีพี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับพี่
วันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้านอีกแล้ว
ถูกต้องครับผม
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ เพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยถามมาเยอะบางทีมากันไม่ถูกนะ
ทางมาเยอะ ครับพี่
ครับช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
จัดไปครับพี่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่หรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ใกล้ไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอได้ครับผม
เซ็นทรัลพระรามสองเนาะ
ถูกต้อง
เส้นคู่ขนานกัน
ใกล้ๆใช่ครับผมมาทางเซ็นทรัลได้เลย
นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลย วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี ครับผม
เรามีเป็น Toyota Altis ครับพี่ หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันเจ็ด ออโต้คันนี้เป็นตัวเดียวป้ายแดงด้วยครับพี่
สวยๆเลยนะ
ถูกต้องครับพี่
มาดูพร้อมกันน้องเอ็กซ์
ครับผม
นี่นะครับ เรามี Toyota นะครับ Altis หนึ่งจุดหก
ครับ
อี นะครับ แล้วก็เป็นปี สองพันเจ็ด ด้วยนะครับ
ครับพี่พี
มาพร้อมกับล้อ สิบเจ็ด นิ้ว อาร์ พี เอฟ วัน สีทองขอบเงา สวยๆกันเลยทีเดียวดูซะก่อนเพื่อนๆ เส้นประตูนี่ตรงเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ
ต้องครับ
โอ้โหฉากนี้นี่ละลายใจเลยนะ แล้วคันนี้เนี่ยโหลดมาพองามด้วยนะ
ครับผม
นะครับผมทะเบียนสวยด้วย
พร้อมใช้งาน
ถูกต้องฮะโหลดมาพร้อมใช้งานครับ เนี่ยฮะโหลดมาพอดีเลยนะครับ บางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยบางท่านเนี่ยโหลดมาแบบโหลดอย่างเดียวเลยใช้งานลำบาก
ไม่ได้มีการใช้งานครับ
ก็อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะสองนิ้วยังเหลือเลยนะเดี๋ยวมาดูฉากนี้กันเพื่อนๆ นี่ครับ โอ้โห ตัวถูกต้องน้องเอ็กซ์พูดถูกต้องถ้าเป็นตัว E จะเป็นโครเมียมแล้วนะ ขอดูภายในครับพ่อบ้านครับผม ขอเสียงนิดนึงครับ โอ้โห
แอร์เย็นครับพี่
ตื่นเต้นอีกแล้วครับผม รถติดชิงทุกคันครับ
ครับพี่
วันนี้ขับเองไหมครับเนี่ย
ทำทำเองครับผม
นุ่มไหม
นุ่มมาก
<laughs> ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมครับ
แผงประตูครับกระจกไฟฟ้านะ แล้วก็นี่เหมือนเดิมครับ
ครับพี่
โรบินสันล็อกด้วย
อ่าที่ท่านล็อกครับ
ครับผมเซ็นทรัลไม่ไปนะฮะรถติดฮะเบาะกำมะหยี่นะ
ครับ
ไม่ร้อนด้วยช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีกันนะผม
ครับผม ไม่ร้อนถูกต้อง ใช่
เบาะกำมะหยี่ไปใช้ก็เป็นทางเลือกเนาะ
ครับผม
พวงมาลัยก็สวยนะ คอนโซลคอนโซลก็เรียบร้อยนะครับ
ครับพี่พี
ไฟไฟสวยสะอาดนะกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีตัดหมอกล่างด้วย
ใช่แล้ว
ไมล์วิ่งมาประมาณแสนเจ็ดโลเศษเองนะไปดูฝั่งนู้นกัน
เจ็ดเบาๆครับผม
แผงประตูข้างนี่สวยงามนะ ไฟสองเท้าเนี่ยก็ยังอยู่ครบเลยนะจ๊ะ
ครบเลยครับพี่
แล้วก็คอนโซลคอนโซลสวย
ใช่
นี่ฮะ มีจอ Android ด้วย
Android ครับพี่
อันนี้ก็คือ YouTube ได้นะครับ
ต้อง
แล้วก็สามารถต่อ Wi-Fi ได้
Wi-Fi ครับพี่
ครับผม นี่ฮะ ระบบองระบบแอร์
ยังใช้ได้ปกติครับผมใช่
เกียร์เกิดนี่สตาร์ทอยู่ปะเนี่ย
สตาร์ทดีกว่าพี่
เครื่องเงียบอะ
เงียบมากนะ
ที่ ใส่ของ
เก็บของถูกต้อง
ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม มาแถวสองกัน ดูเบาะภายในด้านหลังก็ถือว่าสวยสะอาดนะ
ครับผม
กำมะหยี่ยังสะอาดอยู่นะ
ต้องครับพี่
ยังนุ่มยังนุ่มมืออยู่เลยนะ นะครับ แล้วก็เพดานยังสวยอยู่นะครับ
โอ้ สองตัวด้วยฟัง
ผมลำโพงเดิมรถสวยอะ่ะ มีไล่ฝ้าหลังให้ด้วยเพื่อน ไปห้องเครื่องกัน โอ้โหฝากระโปรง
เสียงดังจริงนะครับผม
ได้ยินเสียงแว่วๆนี่มันบังปุ้งปิงมุ้งวิงจริงนะ
มาเทียม
คันนี้ไม่แก๊สด้วยนะน้ำมันรวนนะเพื่อนๆภายในห้องเครื่องยังสวยสะอาดอยู่นะน้องเอส
ครับพี่ ใช่ ครับพี่
คานหน้าเดิมสติกเกอร์เดิมเดิมหมดเลยเนาะ นี่ฮะฝาคู่ฝาเครื่องก็ยังสะอาดอยู่นะครับ
ครับผม
ซอกเซิร์กมุมในเนี่ยก็ยังเดิมนะยังฝากระโปรงด้วยนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆ
ครับผม
แผ่นเพจยังอยู่ครบหัวช่วงหัวโช้คเนี่ยเรียบร้อยเลย
ใช่ครับผมสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ก็ยังอยู่เลยนะ
ใช่แล้ว
เดิมๆอ่ะฝาเครื่องก็ถือว่ายังสวยสะอาดอยู่ เครื่องเงียบมากนะ
ว้าว
ไดชาร์จพวกนี้ก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดนะ
ครับ
คันนี้ไม่แพงบอกเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้องเอ็กซ์โอ้โหดู
ครับผม แม่
Toyota Altis
ครับพี่พี
ล้อ อาร์ พี เอฟวัน
มันหล่อจริงค่ะล้อนี้
ก็ถือว่าสวยนะ
ครับพี่พี
คนที่ชื่นชอบโฉมนี้นะนะครับ Altis เป็น แอล อี ดี ด้วย
ถูกต้องครับผมไม่มีคนพลาดพี่พี
คันนี้ เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
คันนี้จัดไปเบาๆเช่นเคยพี่พีจัดให้ผมจัดไปครับผมหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทพอครับผม
เราเลยนะเย็นๆ โอ้โหตุ้ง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 
ราคานี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้ครับผมก็แคปมาเป็นหลักฐานเรานี้นิดนึงนะ
เอารถเท่าไหร่ดี
ก็ ออกรถ หนึ่งพัน บาทไม่มีเก็บเพิ่มจบทุกเรื่องครับพี่
จบทุกเรื่องไม่มีปัญหาเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวมาคุยกับเราเอาเอกสารมาคุยกับเราได้ครับผม
คันนี้พี่บอกเลยว่าสำหรับในไลน์นี้นะ
ครับพี่
ในคลิปเนี้ย
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีคน ไท เอฟ ซี ได้ติดตามอยู่นะสนใจซื้อสำหรับจัดไฟแนนซ์นะ
อ่าฮะ ครับพี่
เดี๋ยวพี่มีโปรดีๆให้ เดี๋ยวอาจจะมีโปรดีๆเต็นช่วยผ่อนฟรีสามเดือนสำหรับอันติสคันนี้นะ
เดี๋ยวเรามาคุยกัน ครับพี่
แคปหน้าจอมา
ครับผม
รับรับส่วนลดพิเศษไป
จัดไปครับ
เงินสดลดได้อีก
ถูกต้องเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกัน
นะครับโอ้โห ขอบคุณมากครับน้องเอกครับ
ครับพี่พี
โอเคเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากติดตามคุณด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า
ครับพี่พี ถูกต้อง
อี พี หน้าเรามีอะไรดีๆมาฝากกันอีก
มีนางฟ้ามานำเสนอครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตามนะ
ครับพี่พีกดกระดิ่งไปด้วยผมจะได้ไม่พลาดเลยดี
ขอบคุณมากๆครับ